ไฟใหม่เนาะแปลว่าทางเพื่อนนี่มีแต่พี่แต่น้องเพื่อนเลยวันนี้เมนเมนสบายดีงานติดกันนะมัาเลยเกี่ยวคนเกี่ยวมันดีเหมือนกันโอ้ยสบายดีสบายดีพี่น้องหัวพึ่งสร้างเสียงโคมโอ้ยครั้งแรกเลยเนี่ยตื่นเต้นตื่นเต้นยาวอี่ไรได้ขี่ขี่รถนี่คือแบบมันมันทอดไวจะขี่รถอัน ขี่รถอันจักรไอทิปแม่ไอทิปจอดสู่วไว้หัวเพิ่งสร้างซึ่งโนมู้มีบุญวาสนาอิหรีได้มาไต่ได้มาไต่ท่านสร้างของที่ญีุ่ญนหลายครับไต่ตลอดเนาะโซสามเงินจนแบบก็ไปตำมาหัวหัวในตำนานเนาะพี่น้องเออได้ไปอันบึงนกยางเราบอกบ่อแดงก็เขาไปมาได้เออแถวนี้แหละแถวนี้แหละนกยางที่เขาจะอนุรักษ์อันนั้นยหรือเปล่ าเมือตะแรงกันเพราะว่าแล้วมันมี่มีมีวัดทุกางจากน้ขนามันักซิอเนนะนองรก็คือน้มแห้งตลอดปีหาได้มายท่พามาแม่นถือว่ามเมืองนกเียปจะอุมันจเลย่กินบะว้าเกินเือนยจะไปกินนานเดน้องมาแบบสาวๆมีแต่สาวๆไดพี่น้องมือเนี่ย เมีแต่สาวๆแกแล้วแหละเกาสิไปบอนึ่งบนดงหวายเนาะพี Gesch ่น้องเออไปดงหวายสิไปดงหวาคุนทั้งบึงยังท่านเละเล่นยังท่านเล่นอันนั้นครูทางดำตัวนี้เนาะตัวที่เข้าพันมาอันนั้นมันดำดำแม่นแม่นทางไปไปอันนั้นไปบึงละองละมังบ่แบนแบนแบนตัวเนี้ยเศรษเนี้ยโอ้ยแบนยังมีอีไรอ่ะ เราอุ้งละมั่งน้องอีน้องมือเราต้องไปซื้อเครื่องเตรียมงานดิเอาไปซื้ออยู่ไสายละตลาดตลาดเละซื้อตลาดแถวนี้อ๋อซื้อของไปซืาไมีงานอยู่เงียบเลยวันนี้วันยังเมื่อวันพูธเมื่อนี้วันพูธได้เข้าเงียบละลืมมือลืมวันเนาะแมนเขผาแล้วออกมาซสรมือตอนเข้าเงียบก็ลืมกันตอนนี้เขาจะกำลังสะเดินทางไปมองไท่ใหม่เนาะเออน้องมันดงหวาย แบบหลายได้แถวเมืองชนนี่แบบหลายจุดเด่นคือแบบหลายพี่น้องเลยมาเมืองชนนี่ทั้งแรกสอนใบไม่ไม่ต้งข้าวขลาบเพื่อนนะได้ใหญ่แต่เห็ดข้าวลาบกินเนาะแท้แท้ให้นั่นบ่มีบอกไปทิมน้องเห็นอันเขาเจ้าเขียนอันเขาเจ้าเห็ดอันข้าวลาบอันซันนะไอทิมโดยเอาอันแปลว่าเออเอาน้าเห็ดเลาเห็ดบ่อนเออมื่อเน้าเห็ดก่อนเออจะเห็นเมนุอีเห็ดอยู่เม่น้องวีเห็ดกินอยู่นะท่านี้ท่านี้ อ้าวทางนี้ทางนี้ชื่ออยู่เมื่อไหร่เธอแนนเหอมันมีป้ายบอมันมีป้ายมันมีป้ายเนาะพี่น้องก่อนที่แเจามากระลงทางในทิศน้องก้อนชิฮอดจนมืดค่อยค่อยเห็นเห็นนั่นอยู่อยู่เนตี่องเบาทรไซคุณทรายอ่ะเขาเป็นคนเมืองสุนเด็กคุณทรายนี่สีเป็นฐันหลันสมสวยเป็นอยู่ตลาดเมืองสุน ไม่ได้ไปซื้อหรือว่าเลี้ยวซ้ายม่ไปทางไหนไปซื้อเลยเห็นหัวีีน้องบว่าเลี้ยวซ้ายบว่าไปซื้อเอาเอาดีๆเด้อคอยคอยบ่หูน้ำเจ้าเด้นี่ ได้ข้างเมืองสุนแด้พี่น้องเราแบบนี้ต้องทราบงานแล้วจิงกลับสองสามงานแล้วจิงกลับไปทั่วก่อนบอมเองต้องมีนักสิได้หาส่งเสืออยู่ตลาดแล้วขึ้น่าแบบนี้น้องพี่น้องมาเลยมาแบบล่นโจ้ชนะน้องมาขึ้น่อบ้าคือว่ามาแลยกัสิกลับเลยอหไรเนาะอ่ามีรายงานอยู่ไม่บังคับหลาน มีสิตรงเพออีกวันนี้เช็กอันถามเปียนถามน้องนักเรียนอยู่เพคนว่าจะกินยังมาสนามเฮ็ดอันแบบสิมาเฮ็ดของกินให้กินนะนะอยากกินยังอยากกินท็อกเปียกเพคนว่าดิอยากกินท็อกเปียกเพคนว่าเออกินท็อกเปียกก็ินท็อกเปียกแต่ว่าชีทอดขาไก่น้ำมาดิ ประมาณ70รา0มม70แหละประมาณ30โลนประมาณ30โลเพว่าทุกครึ่งเด้เอพราะว่าตก1คนคนนึงก็โลครึ่งครึ่งโลหั่นน่ะครึ่งโลเล็กน้อยเขากินก็ได้เออก็เพื่อผู้บางคนก็2 2 2ถ้วยเนาะแม่นๆอันเล็กน้อยอันเขาจกินได้เห็นนําเด้กบเห็นนําเด้ละ ล้กันย่ากินกันย่าซิมน้ำมาเดื่กันคิดสลียแบบฮนะตกแบบไปไปานะพรดีงามนะแมนมีการชิมอันนี้เราข้าวๆไวไเนอกพี่น้อยเออพวกอตงฝืนแซ่เป็นไหคคะเป็นไหค่ะออันกระดูกหมูกับซิ้นหมูเนี่ยันจากโลวันนี้ เห็ดเบียงยังเกาะสนใจอะนะสนใจกันเลยสิลามป่านสื่อเลยแต่ก่อนแตก่อนเจ้าเห็ดเบียยงเห็ดอ่ะแล้วผนเห็ดเบียงยังแต่ก่อนนะแตก่อนเท่าหนตลาดอ๋กันเป็นซีแบบอันนี้บอหรือวะาก็เรวบียยอกเงน้ำลาดเมนเอกชนเอกชนเนาะโอ้บริษัทไรลรกคน่าจสงสัยเนาะ ลายคนหนักสสงสัยว่าน้องทยังเห็ดเวียกอยู่บอบดไดเห็ดกันนึกว่าเป็นคู่ไงกันึกว่าเป็นคู่วเมื่อกี้คนนอยากเป็นคู่แต่ว่าบดไดไเฮียนคู่กันด้เาออเ่กี้อได้แต่เดี๋ยวนี้พิ่เป็นยูทูบเบอร์เต็มโตแบบนี้อ๋อเิ่นเป็นยูทูบเบอร์เต็มโตเนาะพี่น้องพิ่บ่ได้เห็ดเวียกอันนั้นแล้วเพราะว่า ผลออกมาเห็ดเป็นยูทูบเบอร์เต็มโตเหมือนกับแบกึ้เลยอาประมาณน,นี้เนาะอาแบกึ้เล่ากับย่อมย่อมสาระเบียกเราออกมาเป็นยูทูเ<อ>บเบอร์ได้แบกึ้ออแมนเราเพราะว่าเรามีเบียกประจําอยู่แล้วแต่เราก็เตะออกมาเพราะว่าเป็นยูทูบเบอร์มันก็นมีไลน์มีไลน์เบียกรายงานมันก็บบท uong บทันเราก็เลยสาระตัวนั้นออก เรามาเอาดีทั้งนี้แม่เพราะว่าเฮาเซ็นอย่างสองย่างควบคู่กันไปนะค่าเสี่ยงการของเรามันก็ได้ถ้าอยากจะได้เครื่องเครื่องกัารมันจะได้เครื่องเครื่องกัารเฮ็ดอย่างมันจะก็ได้สุดนะมันจะเอิญค่าเสียโอกาสเราจึงเลือกทางใดทางหนึ่งแล้วไปมันใี้สุดอันนี้อันนี้คือเฮาคุยคุยกันไปในโหลดเนาะพี่น้องแมนอันนั้นเพราะว่าเวลาเฮาสิไปบรรนุงวายนี่ยังเกาอะยังไกลอยู่อะจังไกลเดี๋ยวนีงก็แม่นแล้วแม่นบ่ ว่านั่งมาโดนเติมหิ้วว่าเฮาฮากมากับบุหูนอกพี่น้องก็เลยแบบคนทางไกลแม่นแม่นผู้ซื้อกว่ามันไกลชิเลกไปพุ่นแม่นหรอเออแท้จริงมันเข้าทางนี้บุเขาบ้านคูกหัวซ่า เข้ามาหดแล้วเนาะขนาดในบ้านเพิ่งกระฐาน,นองทิบอยู่เนาะเมืนะ่อนี้เขามีโอกาสดีเดเนาะพี่น้องทีได้มาห่วมน้นองทิบแล้วกะ็น้องอู่ชานเนาะน้องซานน้องอู่ล่องซานล่องซานนั่นคือเป็นชื่อเมืองหนึ่งของแขวงไยสมบูรณ์แล้วเขายู่เมืองั่นะนะเมืองล่องซานเมนก็เลยใส่ซื้อท่นตอนนี้เ<อ>มนน้องวีเขาก็อันนี้กำลังลงมาเนาะ โอ้ยสบายดีกับสวันเหมือนกับมาถ่าลายนอกที่นอกโอ้ยสบายดีนี่คือสว่านมัน ดงวายเนาะพี่เนาะห็นูนวะโอ้ลายาหวสืมางไยังอกาวเสล่ ore, e ื oh, oh, like hmm. <ag> ่อวะน่ะไล่สื now, ่อต mm ีบ hmm. ริจาควะนะโอ้โห <good> <Yeah. S 3> หนึ่งสงสมแล้วโอ้นนี้น่องมวันี้เอาุ้หน่งนี่เอาก็ได้มานั่งห่วมห่วมทนซีมาน้องทีิเป็นซีมาบริจาคเงินเนะมือนี้คือ ใครแ <c oughs> ก่คอบาคัวทีถือไฟใหม่น <c oughs> ี่เปาดเป็นกะจัดน้ำเลี้ยงไว้ให้ <c oughs> นี่ก็คือน้ำที่เฮามาบริจาคเนาะจาก FC เฮาเนาะเลิศ FC ก็คือไอ้ปัญญาอยู่ทางอยู่ทางรอยอ็ดแล้วก็รวมถึงสาวลาวเองแล้วกัน มีส่งเสือส่งเสือของของมีผู้แพนด้าที่บ่อไส่เนาะแล้วก็เอาแบ่งมาแบ่งปันให้ลูกๆหล,ล,ลานๆได้ใส่น้ำนอพี่นอ้องอันนี้ก็คือน้ำน้ำน้ำดี FC สาวลาวมาสนับสนุนหรือว่ามาบริจาคห่วมสาวลาวเนาะแล้วก็ยังมีเสือขาวอีกทางในเนาะพี่นอ้องสีมีเสือขาวนำ้ำ เพราะว่าน้ำนนิก็ซีมีอยู่เซาหาแพ็กเนาะแล้วก็ส่งเสือส่งเสือเด็กน้อยของผู้มีผู้แพนด้าแล้วก็วีแดาเนาะที่เอามาบริจาคแล้วก็สีมีเสือขาวอยู่ในลหลทุนใดเดียวสีเดชหยิบไปเอาน้ำนนิก็ซีมีเซาหา เสอหาแพงเนาะที่สาวลาวเอามาบริจาคในทางนี้ก็ขอขอบใจเอซีรอวอายเป็นยาาอยู่ทางรอยเอดเนาะทีมาห่วมบริจาคน้ำสาวลาวก็ขอขอบใจหลายๆเด้ออายตอนนี้ก็มาห้อนมาถึงอยู่บ้านดอนหวายแล้วบ้านดงหวายแล้วสาวลาวก็สิแด้เอาไปร่วมกันกับน้นนองทิพย์แหละเนาะเพราะว่าเทากับมาไกลาได้พี่น้องเท่าเขาสื่อไปเมือ่อวานนี่อันนี้เขาก็เลยแบบว่าเออดีใจที่แด้มาห่วมกันเนาะ น้องจีบกำลังพอลายเซนโพบันพอเป็นการยังยืนที่ว่ามาเหมาะให้จริงแจกริงฮะนะพี่น้องเผื่อโบแมนว่าการต้มตุ้นหรือว่าหลอกลวงเนาะตึงกาซีมีลายเซนโพบันขัดแน่เนาะแต่ชาวบ้านที่มาตั้งหนาเราก็มาเป็นสักีพยานนำเนาะนี่ก็คือของ จะมาบริจาคนั่นแหละพ,พี่น้องเงินน้าจากเอฟซีเซาเร่เหล็กอะแหล็กเงินส่วนตัวของสาวเราวเองแล้วก็เสื้อผ้าแฮนด้ามีผู้แล้วกวิลาดาเนาะแล้วก็มีชงเสือ้อทีมเครื่องเฮียนเนาะพี่น้องเป็นเสื้อขาวมามอบให้แต่ก็ยังบมได้ลายเพราะว่าสซาเร่บมด้หับริจาคเนาะสาาเรามากระท่านหันมานำนอ้องทิพซื่อเนาะ ว,ว,ว,ว่าสาวเล่ากับบริรีฮูว่าคนใหม่จากลังคาก็ได้ยินแต่คราวๆแต่เมื่อนี้กับสาวเล่าก็ได้มาเย็บภาพบรรยากาศตัวจริงแล้วก็มาหาพังนําในบ้านเพิ่นแล้วก็น,นองทิพย์นอนพี่นองกันมีมีเจนลังคาเฮือนแล้วก็ถึกไฟลวบอีกสองแมนม่พออ,อันที่ว่าใหม่นี่เป็นเกิดจากวงไฟวงจรหรือว่าไฟอคีไฟสือ่อ ขีไฟเกิดจากแบบการเหตุอยู่ขั้วกินเนาะโ,โดยโมเมนไฟพลาหลุดหลาดวงจรเลยพี่เนอะเป็นอัคคีไฟที่เกิดมาจากไฟธรรมชาเนาะฮะอ,อ,อ,อันที่ตอนเกิดเห็นนั้นคนมมได้ยอยู่เลย พ้นสรุปเทื่อเนาะอ๋อแต่ว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วฮะนะเนาะพี่น้องแต่ว่าก็อาอยังดีที่บ่ได้ลูกลามไปหลายเพราะว่าบ้านเฮือนเพิ่งกระทีเติบเนาะพี่น้องคือว่าเนีวว่ยเรัวทีเติมเพราะว่ามันก็เลยเกิดมีแต่เฮือนใหม่เลยเนาะอ๋อโดยมีแต่เฮือนใหม่เลยพี่น้องมันก็เลยแบบว่าลูกลามกันแบบว่า ใหม่เวิร์ชิเวณนั่นเนาะก็ถือรวบวกระซองหลังก็ถือไม่จนเกี่ยงก,กับเจ็ดครัวเฮือนเนาะพี่ว่าซาล่าก็เดมมามากระเด็นหูได้เห็นแหละเนาะพี่น้องวันนี้ก็อยู่เมืองสุนเนาะพี่น้องบางคนอาจจะว่าเออสาล่ามาถ่ายอยู่ใส่มาถ่ายอยู่เมืองสุนเมืองสุน,งนบุรีแขงสวรนคีตบ้านดงดงหวายบ้านดงหวายเนาะ ได้มีโอกาสได้มาน้ำน่องทิพพี่น้องกะบใกล้เติบได้พี่น้องจากจากบ้านซาวารามานี่ประมาณได้ลอยโลหรือว่าลอยลักพุละพี่น้องเพราะว่าชาวเราเดินทางมานี่กะกะไใกล้เติบกะได้มาห่วมกันยินดีหลายๆเนาะเพราะว่ากับชาวก็มาแต่เศร้าผู้ได้มาแต่ตีห่าพี่น้องเลยแะพี่น้องกะหลายคนหลายคนที่มาตอนทำน้องทิ์กะ บรรยากาศก็อบอุนน่นเนาะพี่น้องอิมนี่ซาลาสีแดงลาพราะจกาพี่นอ้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะฝากกดไล์กดแชร์กด subscribe ก็ขอบใจขณะในบ้านเพื่อนลากาผู้ติดตามและผู้สนับสนุนเนาะที่ได้ให้ซาลามาได้มีโอกาสได้มาห่วงงานในเมืนเนองนี้ก็เขาขอบใจเนาะ แมนดีมดีมชาวลาวสิบแปดดีมชาวลาวสิบแปดเสื้อผ้ากันหนาวแม่นเอามารวมกันกับเสื้อผ้าของชาวลาวเลยกันน้ำน้ำนอพี่น้อเมนมอบให้ทางจีอบครัวนอพี่น้อเมนมีแต่หลายๆที่ได้มานำน้องผิวในเมือนี้ตะโกนใมดเสีงน้องอูน้องอูลองซานโดยน้องน้องทีมเลยน้องอูลองซานโดยจับมาเองจับเสา นมนแลรรว้วก,ก็มาแล้วก็อะไอีดมากันไม่เห็น,นุนกันกดใจบุญฮ <c oughs> อ,อดยอดถึงเนาะจะค่อยได้มานำกันไฮหอน้องกูเป็นอนาณาจิตีกรไหกนเลวกันโอ้ยได้แล้วได้แล้วเอาเลยก็ได้เป็นอย่างคือโดยคือตอนนี้อ่าเอ้ยเ,เอ้พองเนาะแล้วก็อ่ะมีเอ้ลิปแล้วก็ เอืออย่างก่อนนะพูอซึ้งอองแล้วกัมีไอ้ไออย่างเนาะไอ้ไห่อ้ไ่นี่เนาะเพื่อนยู่นี่คือเพื่อนก็ได้มามอบเครื่องเนาะเป็นจมีเครื่องนุ่งเป็นของเด็กน้อยเป็นของผู้ใหญ่อีกอย่างอะไรแล้วก็มีเครื่องไอ้ดีมาน้าเครื่องอ่าเป็นเสื้อกันหนาวเนาะแล้วกับพวกเขาก็ได้มอบเงินอีกอย่างนํากันพวกเขาได้มานํารถทุนใดคันนั้นเนาะซึ่งเราพากันมามอบเครื่องสิลากะผู้ซึกดีใจเนาะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งเนาะที่เฮดไทย แม้ว่าช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ,ๆนะถึงว่าทีเป็นการช่วยเหลือที่ว่าบ่อยิ่งง่ญ่แต่ว่าเขาก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือขอให้อาอีพอ่ออีแม่เมือทุกคนมีกําลังใจสู้ต่อไปเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้พรฒนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปไปๆเนะาะส้าธุมาท <c oughs> ่องนบกกได้แดม่บ๊ายบายเด้อเบิ่งแต่ละคนเฮ้ยเวิร์นดีใจบ๊ายบาย No. <laughs>